เคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเพิ่ง re-rank มาใหม่นะครับ ซีซั่นที่ สี่สิบสอง นะ ผมก็เลยจะมาบอกเทคนิคการดันแต้มซีซั่น สี่สิบสอง ต้นซีซั่นว่าเราต้องดันยังไงถึงจะบวกเยอะๆ บวกทุกตานะครับ โอเคนะ ก่อนที่จะไปดู trick เนี่ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เรามาดู skill ตัวละครที่ผมจะเอาไปกันนะครับ จะมีตัวอะไรบ้างตามนี้เลยนะครับ ชารา อันโตนิโอ วุบล่า แล้วก็ทัศยานะครับผมนะ ทุกคนลองเอาไปเล่นกันได้นะครับป่ะ เดี๋ยวทรงซ้อจะไปสอนเทคนิคการดันแต้ม และจะไปดันให้ดูนะครับว่าถ้าอยากเล่นให้บวกเยอะๆ บวกชัวร์ๆเนี่ยต้องเล่นยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยเนาะ ก็เข้ามาสู่เกมแล้วนะครับ อันนี้ผมก็มากับน้องที่อยู่เทอร์โบดาร์กนะครับผมนะ โอเค แคนจริงด้วยนะ ไปครับ เทคนิคการโดดง่ายๆเลยนะ ผมแนะนำให้โดดเมืองที่อยู่ขอบ map นะครับผมนะ เช่นผมจะโดดลงสีนะครับทุกคนนะ เออ แล้วก็ที่ผมแนะนำนะจะโดดขอบเมืองนะ พวกลงสีสุสานหอดูดาวอะไรเงี้ย เวลาเราเล่นเราจะได้ move ได้นะครับ เวลาเรา move เราจะได้เจอคนด้วยนะ โอเคครับ ลงมาแล้วครับ เหมือนที่เพื่อนจะมีเสียงเท้านะ แต่ด้านบนนี้ไม่มีคนเลยนะทุกคน นี่ไงตัวหนึ่งยิงไป ยิงไป โห เพื่อนลงไปน้องลงไปก็แตกเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เหลือผมอยู่นะ ต้นเกมเนี่ยถ้ามีคนเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้ทุกคนเป็นมือที่สามดีที่สุดนะครับผมนะ เวลาถ้าเราลงเมืองที่มีคนนะ เราไม่ต้องไปรีบตีนะครับ ให้เรารีบฟาร์ม เพราะว่าถ้าเราเป็นมือที่สามเนี่ย เราจะยิงฟรีนะครับ ให้เขายิงกันไปก่อนเลยนะครับ ทุกคนนะ เรารีบฟาร์ม ถ้ามีของแล้วค่อยไปแจมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะได้ของครบแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เก็บเหรียญชุบเพื่อนนะไว้เลยเหมือนด้านล่างจะมีตัวหนึ่งลากไปไม่ติด ลากไป โอ้โห อุ้ยสามสี่ตัวเลย เอ้า สามสี่ตัวเลย เปลี่ยนพื้นที่เล่นก่อนนะครับ พันยาก่อนละกัน โอเคครับ เหมือนจะดันขึ้นมาแล้วนะทุกคน นี่ไงตัวหนึ่งเฮ้ยแมงมุม แมงมุม นี่ไง ยิงไป ไม่ติด จับ เอ เค มา เปลี่ยนเป็น ยู เอ็ม พี โดดไปปุ๊บ เข้าไปข้างในแล้วนะครับ ลากไป ลากไป เรียบร้อยครับ ดาวหนึ่ง น่าจะเหลือเพื่อนเขานะครับ ไป ปุ๊บ นี่ไง เหมือนเพื่อนเขาจะมาทางนี้นะ ปุ๊บ อุ้ยสองตัวเลยคนละตี้ เรียบร้อย ดาวหนึ่ง ลากไปปุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห
เฮ้ย เอาดี
เฮ้ยผมทำได้ไง โอ้ยเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อนคุณดู
เอาดี
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากเมืองที่ผมฟาร์มแล้วนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติวงแรกเรายังอยู่ในวงเนี่ย ผมแนะนำให้วิ่งขอบวงไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ เนี่ยประมาณขอบวงอ่ะ วิ่งวิ่งอ้อมขอบไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปแต่ละเมืองแต่ละเมืองนะ เพราะว่าถ้าทุกคนวิ่งขอบวงเนี่ย ทุกคนจะมีโอกาสเจอคนน้อยกว่าวิ่งเข้าไปในกลางวงนะครับ ให้วิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่า จะได้ฟาร์มไปด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเขตเพาะปลูกนะครับทุกคน ด้านหน้าเป็นเขตเพาะปลูกนะครับ วิ่งฟาร์มไปชิวๆนะครับ การดันแต้มเนี่ยนะครับ มันจะได้แต้มอยู่สองรูปแบบนะ ก็คืออันดับเฮ้ยด้านหน้าผมจะมีตัวลากไป ลากไปวิเปิดโคโน่เหมือนจะเล่นเป็นนะ ตีหนึ่งเลยนะครับ เอาเลยดันมาแล้ว ลากไปติดแดงเม็ดหนึ่งติดแดงเม็ดหนึ่งนะครับ พันยานะเราก็ดันไปนี่ไงเรียบร้อยดาวหนึ่งเข้าไปเลยแล้วกันสวยเพื่อนจ่อมันสวย ยิงไม่ติดนี่ไงยิงโอ้โหอ่ะโอ้โหสวยสวยได้คนละคิวไปนะครับ เราคือตี้หญิงสโบสบะฮะทรงซอที่จริงใจ เราจะได้แต้มอยู่สองรูปแบบก็คือคิวกับอันดับใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้มาสี่คิวนะ ก็น่าจะบวกเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเน้นอันดับ เราก็ไม่ต้องไปเล่นในวงนะครับ เพราะว่าเราได้คิวมาสี่คิวแล้วนะ อันนี้ผมก็วิ่งเข้าวงเล่นขอบวงนะครับ ซึ่งผมดูจากวงแล้วเนี่ยทุกคน เราน่าจะเล่นข้างบนลงข้างล่างดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนจบเราจะได้เล่นเนินได้นะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งอ้อมระยะไกลมานานมากนะ ไม่เจอคนเลยเหลือแค่แปดคนนะ เทคนิคนี้ก็เอาไปใช้ได้นะทุกคน ถ้าสมมติวงบีบแบบเนี้ย เราจะเล่นเข้าวงแบบที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ โอเค ส่วนเทคนิคการดันแต้มเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ เราเน้นอันดับด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไฟท์ไหนมันเหมือนว่าเราจะไม่ได้เปรียบเราก็ไม่ต้องไฟท์ให้เราหนีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไฟท์ไหนที่ทุกคนคิดว่าเออ มั่นใจว่าจะไฟท์ได้ก็ใส่เลยนะครับ วิ่งวิ่งด้านหน้าโอ้โหเลือดเหลือยี่สิบพันยาด่วนเลยสวยมากทำดีมาก เอาแล้วเหมือนเขาจะวาร์ปมาแล้วนะครับปึ๊บนี่ไงตั้ง ice wall ไป มาแล้วมาฝั่งนี้แล้วโอ้โหเฮ้ย warp กลับซะด้วยอยู่บ้านเขียวกับต้นไม้นะอย่างละตัวนะครับทุกคนซ้ายมือเหมือนจะดันมาแล้วนะปึ๊บเขาสกายเขาเขาใส่ skill นี้ใส่ผมอีกอะโอ้โหโคตรเจ็บ มาแล้วซ้ายมาแล้วทุกคน ยิงยิงเรียบร้อยดาวหนึ่งโอเคครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก็อยู่หน้าผมนะครับมันจะวิ่งเข้าวงไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวพันยาก่อนแล้วกันนะครับจะแตกไม่แตกอยู่นั่นนะสวยมากโอ้โหน้องคนนี้นิสัยดีมากนะก็คืออยู่เทอร์โบรักด้วยนะเนี่ยโอเคครับก็ตอนนี้เหลือหกคนแล้วนะวงบีบด้านล่างเลยนะทุกคนนะเกมนี้ก็ไม่ค่อยเดือดนะคือผมมาแนะนำการเดินเกมนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเดือดนะแพทนี้อย่างที่ผมบอกนะครับให้วิ่งขอบวงไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้มีของด้วยนะแล้วก็การไฟท์ต้นเกมเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะไฟท์ชนะเนี่ยอย่าไปไฟท์นะครับให้เขายิงกันก่อนนะถ้าสมมุติเราลงเมืองที่มีคนนะให้เขายิงกันกันก่อนแล้วก็เราค่อยไปยิงเป็นมือที่สามนะครับไม่ใช่ว่าเรารู้ว่ามีคนเราลงได้ปืนหนึ่งแล้วเราใส่แบบนี้มีโอกาสได้กดใหม่แน่นอนนะอันนี้ก็วงบีบเป็นที่เรียบร้อยละเรามาจากฝั่งที่วงบีบมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นหลังก็อาจจะมีได้แต่ดูจากทรงแล้วเหลือแค่ห้าคนนะนี่ไงตัวหนึ่งอยู่นี่ โอเคครับ เหมือนเพื่อนผมจะโดนด้วยนะ ซ้ายมือก็มีนะครับ โอ้โห อย่างนี้ อุ้ย อย่างนี้ ทางออกก็คือ ถอยดีที่สุดครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย ไอ้วะ โห จะแตก จะแตก เห็นไหมทุกคน ถ้าสู้ไม่ได้ก็ถอยนะครับ ง่ายๆเลย เทคนิคที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ย เห็นไหม ถ้าพื้นที่เราไม่ได้เปรียบหรือว่าเราสู้ไม่ได้เนี่ย ให้เราถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยไปวัดกันใหม่นะ เพราะว่าแต้มสำคัญที่สุดนะ เกมนี้ผมจะเอาแชมป์มาฝากทุกคนด้วย สาวตรงนี้เล่นได้พอดีนะ อยู่ในวงพอดีเลย พื้นที่ดีมากเลยนะ ด้านหลังน่าจะไม่มีคนแล้วนะ และเหมือนเขาจะชุบกันมาแล้วคนหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โดด โดด ยองยอง เหมือนว่าหลังผมจะไม่มีแล้วนะ น่าจะมีด้านหน้าสองตี้นะครับ รอวงบีบเราค่อยไปเล่นนะทุกคนนะ เพราะว่าพื้นที่โล่งมากเลย พื้นที่ผมน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงรถทีหนึ่งนะครับ เนินก็เล่นได้นะ ผมว่าเนินซ้ายมือ แต่ว่าที่เราดีสุดเลยนะ โอ้โห แล้วดูบีบ ดูบีบว่ะคนดู โอ้โห ดูบีบว่ะ อย่างนี้ต้องดันแล้วนะ แล้วเหมือนว่าตรงรถอ่ะมีตัวหนึ่งนะครับ ยิง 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 ร้อยหนึ่ง อุ้ย ในซ้ายมือมีครับ ซ้ายมือข้างบนมีนะคนดู เพราะฉะนั้นต้องเล่นตีหนึ่งครับ ไม่งั้นเราโดนมือที่สาม เราโดนสองทางซะด้วยนะ ทริคนี้ก็เอาไปใช้ได้นะ ถ้าเราโดนสองทางเนี่ย ให้เราไปเล่นทางหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมจะเล่นไอ้นี่ เอาแล้วผมดาว อุ้ย อุ้ย จะเอาแชมป์มาฝากคนดูได้ไหมเนี่ย อุ้ย อ้าว อ้าว ดวงยังดี พี่ไม่สนใจผมอ่ะ เรียบร้อย สองหนึ่งพื้นฐานนะผมอ่ะ ปึ๊บ ตัวนี้ดาวนี่หว่า เอ้า ตัวนี้ดาวก็เหลือแค่หนึ่งหนึ่ง โอ้ตะกี้เขาไม่ซ้ำนะดีมากเลยนะ เหลือหนึ่งหนึ่ง ถ้าคนดูคิดว่าผมได้ให้บวกหนึ่ง แต่ถ้าคนดูคิดว่าเขาได้ให้บวกสองมานะ บวกกันก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เรามาดูกันต่อ นี่ไง อาซอบวกหนึ่ง อาซอผมดำบวกหนึ่ง อาซอผมขาวบวกสองมาคนดู ปึ๊บ ลากไป ลากไป ตั้งให้บอลมา ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วยังไง ปึ๊บ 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 พัวไม่โดน ปึ๊บ พัวไม่โดน พัวไม่โดน เราไฮไลท์ใส่เลยนะ สมัยเกิดกับพุยเรียบร้อยครับ ตองไม่ไหว ได้แชมป์ไปนะ ก็คลิปมีประมาณนี้นะครับ ผมบวก เก้าสิบห้า เลยเห็นไหมทุกคน ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ย บอกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ